สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการการกำหนดงบประมาณทางการตลาดกันนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจ เพราะถ้าเราวางแผนงบการตลาดดี ธุรกิจก็จะมีโอกาสเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราคำนวณผิดอาจทำให้เสียเงินโดยไม่จำเป็น หรือแย่กว่านั้นเราจะไม่สามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างที่ควรจะเป็นค่ะ และเราควรใช้งบเท่าไหร่ ใช้อย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ปัญหาในการกำหนดงบประมาณ ปัจจุบันนะคะ หลายธุรกิจต้องเจอกับปัญหาในการกำหนดงบประมาณการตลาด ซึ่งมีผลโดยตรงต่อผลประกอบการ เรามาดูกันค่ะว่าอะไรคือปัญหาหลักที่ทำให้ธุรกิจใช้งบอย่างไม่มีประสิทธิภาพ หนึ่ง การกำหนดงบประมาณผิดพลาด หนึ่งในข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการจัดสรรงบประมาณการตลาดนะคะ คือการใช้งบแบบไม่สมดุล บางครั้งนะคะใช้มากเกินไปในช่องทางที่ไม่คุ้มค่า หรือบางครั้งกลับใช้น้อยเกินไปจนพลาดโอกาสสำคัญ อีกทั้งหากไม่มีแผนสำรองอาจทำให้ไม่สามารถปรับตัวต่อเทรนด์ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันได้ นอกจากนี้การไม่คำนึงถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายของลูกค้าในแต่ละช่วงเวลา เช่นช่วงเทศกาลหรือช่วงที่กำลังซื้อลดลง ก็อาจทำให้แคมเปญไม่ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ สอง การใช้งบไม่ตรงจุด อีกปัญหาสำคัญคือการใช้งบไม่ตรงจุดนะคะ หลายครั้งที่ธุรกิจลงทุนไปกับช่องทางที่ลูกค้าไม่ได้ให้ความสนใจ หรือยังคงทุ่มงบไปกับสื่อที่ไม่ได้ผล แทนที่จะเพิ่มงบให้ช่องทางที่ทำงานได้ดี ที่แย่กว่านั้นคือ การไม่กระจายความเสี่ยง เช่น เทงบทั้งหมดไปกับโฆษณาออนไลน์ โดยไม่พิจารณาช่องทางอื่นเลย สาม ไม่มีการวัดผลที่ชัดเจน นอกจากนี้นะคะ การที่ไม่มีการวัดผลที่ชัดเจนก็จะเป็นปัญหาใหญ่ เพราะแม้จะใช้งบไปเยอะแต่กลับไม่รู้ว่าอะไรให้ผลตอบแทนจริง ไม่รู้ว่าลูกค้ามาจากไหน ช่องทางไหน และขาดข้อมูลที่ช่วยให้ตัดสินใจได้ว่า ควรเพิ่มหรือลดลงในส่วนไหน สี่ ปรับงบได้ไม่ทันเหตุการณ์ สุดท้ายนี้นะคะ เรื่องความยืดหยุ่นบางครั้งแผนงบการตลาดแข็งตัวเกินไปทำให้ไม่สามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้ เมื่อเกิดปัญหาหรือมีโอกาสใหม่ๆ แต่ไม่มีแผนสำรองก็อาจพลาดโอกาสสำคัญไปโดยไม่รู้ตัว หลักการและวิธีแก้ไขปัญหาในการกำหนดงบประมาณทางการตลาด เมื่อเราเข้าใจปัญหาแล้วนะคะ เรามาดูวิธีแก้ไขกันค่ะ หนึ่ง วางแผนงบประมาณอย่างเป็นระบบ การบริหารงบประมาณการตลาดให้มีประสิทธิภาพ ต้องเริ่มจากการวางแผนอย่างเป็นระบบ เช่น การกำหนดงบประมาณเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ซึ่งโดยทั่วไปอาจจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปี อีกทั้งควรวิเคราะห์งบประมาณของคู่แข่ง เพื่อให้เห็นแนวทางในการแข่งขัน และที่สำคัญควรมีการกันงบสำรองประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับโอกาสหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน สอง นะคะ ควรใช้งบให้คุ้มค่าที่สุด เราควรใช้งบให้คุ้มค่าที่สุด โดยแบ่งงบตามเป้าหมาย เช่น หากต้องการสร้างการรับรู้แบรนด์ควรเน้นงบประมาณไปที่โฆษณา และโซเชียลมีเดีย ถ้าต้องการการกระตุ้นยอดขายควรใช้กับโปรโมชั่นหรือแคมเปญเฉพาะกิจ ส่วนการรักษาลูกค้าเก่าก็อาจลงทุนในโปรแกรมสมาชิกหรือสิทธิพิเศษ และที่สำคัญควรเลือกช่องทางให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น หากต้องการเข้าถึงวัยรุ่น ก็อาจจะเน้นไปที่ TikTok หรือ Instagram เป็นต้นค่ะ สาม วัดผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้นะคะ การวัดผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งสำคัญควรกำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจน เช่น จำนวนลูกค้าใหม่ที่ได้จากแคมเปญ อัตราการกลับมาซื้อซ้ำ หรือผลตอบแทนจากงบการตลาด นอกจากนี้ควรใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล เช่น ระบบติดตามพฤติกรรมลูกค้าบนเว็บไซต์ เครื่องมือวิเคราะห์สื่อออนไลน์ เพื่อดูว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ได้ผลดีที่สุด และระบบอัตโนมัติในการตลาดที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลและปรับแผนให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ ยกตัวอย่างการกำหนดงบประมาณการตลาดอย่างมีกลยุทธ์ที่สำเร็จและเห็นภาพนะคะ ตัวอย่างที่เลือกยกมาคือบริษัท Apple ค่ะ บริษัท Apple นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของการกำหนดงบการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการใช้แนวทางที่เป็นระบบเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสุด ซึ่งประกอบไปด้วย สาม หลักการสำคัญค่ะ หนึ่ง คือการกำหนดงบประมาณตามสัดส่วนยอดขายค่ะ Apple ใช้งบประมาณด้านการตลาดและโฆษณาประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ซึ่งช่วยให้สามารถรักษาสมดุลระหว่างการลงทุนและกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง เน้นช่องทางที่เห็นผลลัพธ์สูงสุด Apple ไม่ได้ใช้การตลาดแบบทุ่มงบไปกับโฆษณาหนักนะคะ แต่เลือกใช้กลยุทธ์ที่สร้างผลลัพธ์ได้มาก เช่น การสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างผ่าน Apple Store และการตลาดแบบปากต่อปากที่เกิดจากความจงรักภักดีของลูกค้าค่ะ สาม นะคะ มีการติดตามผลและปรับงบตาม อาร์ โอ ไอ ค่ะ Apple ใช้ข้อมูลและ เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าเพื่อปรับงบการตลาดให้สอดคล้องกับเทรนด์และพฤติกรรมผู้บริโภค นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการสร้าง Brand Loyalty เพื่อลดการพึ่งพาโฆษณาหนัก แต่ให้ลูกค้าเป็นผู้กระจายข่าวสารแทนค่ะ ผลลัพธ์ของกลยุทธ์นี้นะคะทำให้ Apple เป็นแบรนด์ที่ดีและแข็งแกร่งและสามารถเพิ่มยอดขายได้ต่อเนื่อง โดยใช้งบการตลาดอย่างมีหลักการและคุ้มค่าที่สุดค่ะ
สรุปหลักการการกำหนดงบการตลาดให้มีประสิทธิภาพ สรุปแล้วนะคะ การกำหนดงบประมาณการตลาดให้มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การตั้งงบให้พอใช้ แต่ต้องวางแผนอย่างเป็นระบบ เลือกใช้ช่องทางให้ถูกต้อง และวัดผลอย่างต่อเนื่อง เมื่อทำได้ครบทุกขั้นตอนนี้นะคะ ธุรกิจจะสามารถใช้งบได้อย่างคุ้มค่า เข้าถึงลูกค้าได้ตรงจุด และสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกคนวางแผนงบการตลาดได้ดีขึ้นนะคะ ดิฉันนางสาว Aticha Sirithangthong รหัส หกสี่สามสองสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ